ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับกับผมนะครับคิมพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพามาชมนะครับแนวทางนะครับหวยฮานอย2ตัวเน้นรูดนะครับในงวดวันที่9ตุลาคมนะครับพ.ศ. 2564นะครับ ครับผมสำหรับเมื่อวานแนวทางหวยฮานอย2ตัวเน้นรูดนะครับเลขที่ให้ไปก็คืออยู่ที่2กับ7นะครับ2ก็มาเฉพาะ3 2 2 3นะครับในรอบเฉพาะกิจนะครับสำหรับ7ไม่มาเลยนะครับวันนี้ก็จะพา FC พี่น้องมาล้างแค้นนะครับผมสำหรับเบิ้ลของเรา ให้6 6นะครับให้5 5ออก6 6ให้2 2ออก3 3 3นะครับเบิ้ลมาเยอะมากเลยเมื่อวานนะครับ ก็ได้เฮเฉพาะชุดเม็ดเดียวนะครับที่แอดมินให้ว่ากันเบิ้ลนะครับสำหรับ FC น้องที่เข้าไปรับชมนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ได้ตัวเด่นมาแล้วนะครับก็มาชมกันเลยนะครับกับตัวเลขที่ผมได้มานะครับ เลขเด่นที่ผมได้มางวดนี้นะครับเด่นอยู่ที่5กับ8นะครับสายวิ่งสายรูด5กับ8นะครับเพื่อความชัวร์นะครับ เด่น5นะครับก็จะมี15นะครับ45นะครับ05แล้วก็65นะครับ สำหรับ8นะครับก็จะมีอยู่ที่28 85 78 86อย่าลืม84นะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางเพราะเมื่อวานเลข4คือเลขดับนะครับกันไว้ก็ดีนะครับสำหรับเบิ้ลนะครับก็จะกันไว้ให้4คู่นะครับก็จะมี88 55 33แล้วก็11นะครับสำหรับชุดเบิ้ลนะครับ สำหรับแนวทางชุด3ตัวเมื่อวานก็เกี่ยวเข้าโต๊ดนะครับให้692ออก069นะครับก็มาชมชุด3ตัวนะครับ ชุด3ตัวเด่นก็จะมี128นะครับ468 365นะครับแล้วก็650 605นะครับแล้วก็628แถมตัว1นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางชุด3ตัวตรงนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ FC พี่น้องที่เข้ามากด Subscribe นะครับกดไลค์นะครับกดติดตามเป็นกำลังใจนะครับแอดมินนะครับก็ขอขอบคุณทุกไลค์นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันไลฟ์สดเม็ดเดียว5โมงเช้านะครับสำหรับวันนี้โชคดีทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ